เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า muck นะฮะตอนนี้กำลังรอคุณจักรินอยู่นะฮะไม่รู้ว่า <laughs> ไปไหนนะฮะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะฮะเขาน่าจะมานะฮะมาแล้วเลย กับบรรยากาศเดิมๆแล้วเราต้องเริ่มจากการเก็บหินกันพี่เราต้องไปชายหาดก่อนนี่ไงมันล็อกเป้าให้เราแล้ว
หินอยู่ไหนวะ
มันจะเป็นเป้าให้ล็อกอยู่เอ้ยนี่มันแถวนี้มันอะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นหินเลยแหม
หิน เดินไปเรื่อยๆ นี่ไงพี่รูปปั้น พยายามอย่าไปแตะมัน <laughs> เห็นไหม
ผมไม่คิดที่แต่แล้วล่ะ
<laughs>
ไม่เหมือนแล้วเราไม่เหมือนเราไม่เหมือนเราเราไม่เรามีเราไม่เหมือนละ
โอเค เราไม่มึนเลย เราจะเริ่มจากการตัดต้นไม้ก่อนพี่ พี่พี่ดูดูมาดูนี่มาดูนี่มาดูมาดูโต๊ะครับด้วย เวลาเวลามันออกเวลามันออกมานะดูพี่
แต่
<laughs> เอ้าหาย เอ้า
ไปไหนวะ
ในตัวพี่ปะ กดแท็บอะกดแท็บดู <laughs> แล้ว
อ่าได้แล้ว
อ่าแล้วลองโยนโยนลงมา อ๋อแล้ว
อ๋อนี่
นี่ไงเราสามารถ ทำ
ขัดอะไรได้เนี่ย
อะไรได้เนี่ย นี่ไง pickaxe ขวาน เอ้ย เราต้องเริ่มจากการ ทำขวานกันพี่ใช้ไม้ ห้าแล้วก็ไม้แพงใช่ไหมใช่ตัดตัดรัวๆพี่ตัดรัวๆพี่
ออกมาใช่ไหม ตัดรัวๆเลย
ใช่
อืม
ผมทำขวานได้แล้วมา
ครับ อ่า ให้ไปได้อย่างงี้สิ นี่สิ
อุ้ยหิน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  ของมีค่าได้แล้ว
เนี่ย ตายเลยนี่
ฮะ ได้เรามีขวานใช้แล้วฮะ
หิวข้าวเนี่ย
หิวข้าววัว
ทำ
วัวนั่นไงวัว มาล่าวัวพี่แล้วแล้วมันแล้วมันตัวเหี้ยอะไรมันยืนจ้องหน้าเราอยู่ด้วย <laughs> เอ้ยขึ้นไปดีไหม ขึ้นไปดีไหม
ไปไปไปเซฮายหน่อยไหมไปเซฮายหน่อยไหม
อุ้ยพี่เดี๋ยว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 มันเกิดมันเกิด
เฮีย
สู้มันสู้มัน
มาดิ
เอาคนละตัวพี่คนละตัว คนละตัวคนละตัวคนละตัว โอ้มันแดบมันแดบ มันแดบมันแดบพี่มันแดบโคตรเอา
นี่ เฮ้ยมาแล้ว
เออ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 
อื
เอามันพี่
ม
เอามันพี่
ลุกลุก ไปกินตอน
เออ
หัวแตก
หลัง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 ไอตัวเหี้ย
ไหนไหนเฮ้ยล้างล้างไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
เออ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 เดโนเสาร์ เออตีกันเองแล้ว มันมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆตีมัน
เฮ้ยฮะ
ตีมันเอ
ฮะ
อ
เราต้องส่งแม่งไป
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
ส่งละดูส่งแล้วนะ
ส่งอะไร ส่งอะไรมัน
เฮ้ย
มันเกิดมาเรื่อยๆเราเราไปเลยพี่มันเกิดเรื่อยๆ
เจอไหนวะ
ตายหิวข้าวอ้าวจบแล้ว สู้มันจันเช้าอ่ะบอกเลย วันที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วเช้าแล้ว
รอดไปได้ไงวะเนี่ย
เช้าแล้ว <laughs> นี่วันแรกไงครับพี่ แต่จะ
ไอ้เหี้ยวันแรกเลือดกูลดไปครึ่งหลอดแล้ว
แต่ แต่จะตายเพราะอันนี้ไม่ได้นะพี่
ไอ้เหี้ยวัวโคตรถึกเลยมันกินยังไงอ่ะ
อุ้ยทิ้งขวดเฉย เฮ้ยกินแอปเปิลได้พี่
เอา
เฮ้ยกินแอปเปิลได้
เอาหมา หมาดิ มึงคิดว่าเก๋าเหรอ เฮ้ยได้เนื้อแล้วได้เนื้อแล้วทำ
นี่ไงพี่ เหรียญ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 โกเราเราไอ
หาหาหา
เราตีจากผีได้พี่มันจะ drop นี่ไงนี่ไง นี่ไง ผมมีสิบสิบห้าเหรียญแล้ว
โอ้
พยายามเก็บแอปเปิลพี่มันอยู่อยู่ใต้ต้นไม้อะเออนั่นแหละ มันมีเยอะอยู่นะ พวกต้นแดงๆอ่ะลูกแดงๆเห็นไหม
เฮ้ย มึงก็ตามล่ากูจังวะเป็นอะไรกับกูนักหนาห้านี่แม่งเอ้ย
ใคร พี่ยังไม่จบกับมันอยู่เลย
เอาอีก มึงเป็นใครไอ้สัตว์
มาละผมมาละ มึงอุ้ย
ไอ้
อุ้ยเกือบตาย
ตามหูพี่
อันนี้เสาอะไรวะเนี่ยมันคงไม่เกิดอะไรมาใช่ไหมเนี่ย ฮะ ฮะพี่
อะไรวะ ฮะ
เฮ้ย
เสานี่น่าจะเป็นปริศนา
เดี๋ยวโอ้มันมันมันตีไม่เข้าเลย ไม่เลยเดี๋ยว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 ผมชุบดูดูผมไว้ดูผมไว้เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ ผมไปลอย
แรกกด
ลอยขึ้นไปข้างบนเลย
หาแค่ กูเหี้ยอะไรไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยพี่ มันดอกอะไรวะ
เฮ้ย
ดอกอะไรวะ
ปืนเหรอ
อุ้ย เฮ้ย
มึงชุบกูก่อน กูกูต้องการชุบมากกว่าตอนเนี้ย
เก็บเก็บเก็บของพี่เลยไปพี่เก็บของพี่เลยไป
โอ้โห ของกูหายหมดเกลี้ยงเลย
อยู่นั่นไงอยู่นั่นไง โอ้โหพี่ไปไกลยังวะ จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
ไปไกล
ข้างหลังเพียบเลยพี่ วันที่สองวันที่สองแล้ว
นะ
เราต้องรอดเราต้องรอด
ไอ้เหี้ย
เราต้องรอด
ว่ารีบสร้าง รีบสร้างบ้านเลย
เราต้องรอด เราต้องรอด โกเลมมันตามมาแล้วโกเลมมันตามมาแล้ว โอ้มันโยนหินใส่โอ้ย หนุ่ม มาดิหนุ่มอุ้ยโคตรตีแรงตีแรงจัด ต้องได้อะไรสักอย่างแหละ ต้องได้อะไรสักอย่างแหละ เออหินเพียบเลย โอ้หนัก ทำอะไร <laughs> พี่ทำ
อ้าว
พี่ทำอะไร
ที่อะไรเนี่ย
<laughs> พี่สร้างแล้วเหรอ
ไอ้ห่าอ๋อกด อาร์ เปลี่ยนทิศโอ้โหทุบใหม่เลยอ้าวอ้าวมั่วแล้วกู
แล้ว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 ท่าแล้วแล้ว แล้วท่าแบบจัดบ้านเหมือนเหมือนลำจีนนะพี่ลำมวยจีน เดี๋ยวทุบใหม่ทุบใหม่
ซ่อมซ่อม
อืมทุบใหม่ทุบใหม่ทุบใหม่ มันจะมืดอีกแล้วนะเนี่ย
ใหม่ทำใหม่
มันจะมืดอีกแล้วนะเนี่ย
ทำใหม่หมดอะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย <laughs> ได้แล้วบาเลียเอ้ยทำไมมันเหลือช่องหนึ่งพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันโยนที่แล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันโยนเข้ามาเลยวะพี่โอ้โห ไม่ได้แรงกูหรอก
ทำอะไรไม่ได้
เอาพี่ไปไหนละอยู่อยู่มุมไหม
โอ้ยโยนของเลย
เฮ้ยมันโยนมันโยนมันโยน รออุ้ยมันโยนแรงว่ะอุ้ยเชี่ย ตีมาได้ไหมพี่ตีมาได้ไหมตีทะลุได้ไหม
ที่ว่าเราสร้างบ้านใหม่ดีกว่า
ใช่ ลุยมันพี่ ลุยมัน ลุยมันลุยมัน เฮ้ย เฮ้ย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 ตายสองไม่ได้นะเนี่ยโอ้ยเกือบตายสอง ชุบเลยชุบเลย อุ้ย ชุบไม่ได้เหรอพี่
เฮ้ย
ชุบไม่ได้เหรอพี่
หมดแล้ว
ไม่ไม่มันมันมันนับวิอยู่มันนับวิอยู่ อ่าชุบได้ละ <coughs> ต้องรอห้าสิบกว่าวิเลยนะเนี่ย
โอ้โหของกูขนมปังกูหายหมดเลยอ่า
ว้าวขนมปังอร่อยจัง
ของกู
<laughs> โอ้โหแม่งเกิดใกล้ๆเลยโอ้โห พี่เคลียร์หน่อยพี่
โอ้
เคลียร์หน่อยพี่ รีบ
แรงมาก
โอ้สร้างไม่ทันเหรอวะเนี่ย
แล้วก็คุณหนูคุณจะพูดกับคนอื่นโอ้
มันมันสร้างไม่ได้วะ เออเอาแล้ววะเอาแล้วเอาแล้วไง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  เอาแล้วไง ล่อมัน นะบานเอาบาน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 
เดี๋ยว อดีตไม่ขึ้น
บานหน้าต่าง อ่าเหี้ย โอ้ โรบิน
ลาก่อนโรบินฮูด
โรบิน เราจะตายไม่ได้อืออืออือมึงมามึงมา เป็นเยอะจังวะ ลงน้ำดีกว่ามันน่าจะลงน้ำตามเราไม่ได้ ไอ้เหี้ย อุ้ยทำทำไมเราว่ายเร็วจังวะเฮ้ยพี่ผมว่ายโคตรเร็วเลย อุ้ยผมผมว่ายเร็วจังวะ อุ้ยดูว่ายโคตรเร็วเลย
วันที่สี่แล้วเย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย
รอด
จะตายจะตายจะตาย
รอด
จะตายจะตายจะตาย
เย้
เฮ้ยเลือดเพิ่มหน่อยเร็ว เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิโธ่ มันจากสักแค่ไหนชิว
เฮ้ย
สักแค่ไหนชิว
เออ หมดแล้ว
สักแค่ไหนชิว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันเฝ้าศพกูอยู่
วาบ <laughs> เอาทำไมพี่เริ่มอ้วนๆขึ้นวะ รถเดินไปไหนไม่ได้ไปไหนเลยวะพี่เฮ้ยธนูทำได้แล้ววะ เราต้องอยู่รอดอุตส่าห์มีธนูแล้ว พี่ปิดเลยปิดเลย ปิดเลยพี่ปิดเลย สร้างปิดเลยโอ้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 เช็ดเช็ด <laughs> โอ้โกเลมโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย เอื้อ อีเวน จบเลย โอ้ ไม่ไหวว่ะต้องคือต้องรีบสร้างบ้านจริงๆอ่ะ
เออเกมนี้มันก็โดยรวมมันก็โอเคนะแต่มันแบบว่ายังไงวะ
อ่าอ่า What What the hell อะไรเนี่ย
เป็นไงไอ้วอลหัวแดงๆอ่ะ
เออ เอาทำไมไอ้พวกนี้มันมาเต็มเลยวะเนี่ย ใครวะเนี่ย คนเหรอ โอ้โห โอ้โหทำไมมันมานี่นี่เพียบเลยวะ โอ้โห โห หรือเราหรือเรามาสร้างบ้านในเขตมันวะพี่ ฮะหรือเรามาสร้างบ้านในเขตมันวะ
ฮะ ประมาณนั้นแหละมั้ง
หรือยังไง
ตีมันเลยจังหวะนี้เราได้เปรียบอยู่แล้ว
ไม่พี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนนี่
ที่ตายแล้ว
ตายอยู่นู่นน่ะโอ้โห
ใช่
โอ้โห ผมคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวตายซะแล้ว <laughs> นี่ เอ้าไอ้นี่มันเข้ามาได้ไง เฮ้ย บ้านเราทำไมมันเละยังวะพี่
พวกเหี้ยนี่แหละ
ไอ้พวกเฮียนี่แหละ เฮ้ยโอ้โห แม่งพังหมดเลย โอ้ ไอ้พวกเวรเนี่ย พังหมดเลยว่ะ โอ้โห แม่งตีแรงด้วยนะ ตาย แม่งเอ้ยไอ้พวกเนี้ย
ไม่ easy เลยว่ะ
มีบ้านเฉยๆมันก็ทุบอ่ะไอ้พวกเนี้ยแม่งเหี้ยจัดอ่ะ <laughs> ขนาดมีบ้านแล้วนะเนี่ย
น่าเศร้าเกม
ผมว่าเดี๋ยวค่อยเล่นดีกว่าเกมหาเนี่ย